รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการค้นหาแนวคิดดีๆ จากบุคคลที่ประสบความสำเร็จในอาชีพด้านต่างๆ ใครที่กำลังหมดไฟ หมดฝัน หมดไอเดีย แนะนำให้ดูรายการ Who are you เป็นอย่างยิ่ง
สวัสดีครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน เขาทั้งเรียนเก่งตั้งแต่เด็ก ได้รับทุนไปเรียนต่างประเทศ เป็นถึง ซี อี โอ บริษัทข้ามชาติตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าๆ ตอนนี้เป็นเจ้าของบริษัทด้านการประชาสัมพันธ์ให้กับแบรนด์ใหญ่ ๆ มากมาย ถ้าคุณคิดว่ากุญแจความสำเร็จของเขาคือความพยายาม ความขยัน และความตั้งใจในการทำงานแล้วแล้วก็คุณคิดผิดครับ เพราะว่าเบื้องหลังความสำเร็จของเขาจริง ๆ แล้วคือธรรมะ แล้ววันนี้มุมมองธรรมะของคุณจะเปลี่ยนไป Who are you ใครคือคุณ
สวัสดีครับ ผมดนัย จันทร์ฉายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยประวัติของผมเนี่ยยาวมากๆเลย ถ้าท่านใดได้เข้าไปดูใน Twitter นะครับ ผมจะเขียนไว้ว่าขอมีความสุขทุกลมหายใจเข้าออกนะครับ แล้วก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอ่อ รู้จักลมหายใจตัวเอง แล้วก็มีความสุขทุกๆลมหายใจเข้าออกด้วยครับ
นะครับก็ยังไงเดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยเราคงมาคุยกันถึงเรื่องประวัติของพี่กันก่อนเลยดีกว่าว่าผมจากที่ผมรู้มาเนี่ยคือพี่ว่าพี่ดนัยเป็นคนเรียนดีตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับแล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กเล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ายังไงตั้งแต่เด็กแล้วมาจนประสบความสำเร็จเนี่ย
ก็สงสัยจะเป็นกรรมพันธุ์จากคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะว่าทั้งสองท่านก็เรียนดีแล้วก็ขยันเรียน แล้วก็คงจะเนี่ยคงจะอยู่ในสายเลือดนะครับ แล้วคงจะสืบมาจากสมัยคุณตาด้วย ก็เลยทำให้เราเราก็เป็นคนที่มีความสนใจในเรื่องการเรียน อย่างเช่น เอ่อ เรียนโรงเรียนสอนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ตอนป สี่
ตั้งแต่เด็กเลย
อ่า ตอนตั้งแต่เด็กอะนะครับ แล้วก็ที่เรียนเนี่ยเพราะว่าชอบภาษาอังกฤษ แล้วก็ได้เรียนพุทธประวัติเป็นภาษาอังกฤษ อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ สนุกดี
ครับ
นะครับ แล้วเราก็รู้ รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่เราทำด้วยความสนุก ทำด้วยความสุขเนี่ย ทุกอย่างมันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติเอง
อืมแล้วพอมา คุณพี่เป็นนักเรียนหอวังคนแรกที่ได้ทุนไปต่างประเทศ ใช่ไหมครับ
ครับ
เล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไปไปได้ยังไงแล้วก็ตอนนั้นไปทำอะไรถึงได้อย่างนี้ขึ้นมา
คือก็ตอนเด็กๆก็มีความรู้สึกเหมือนเด็กทั่วไปมีความทะเยอทะยาน อยากได้อยากมีอยากเป็นเหมือนคนอื่นนะฮะอะไรที่ไม่เคยทำหรือคนอื่นยังไม่เคยทำก็ลองอยากทำดูว่าจะทำได้หรือเปล่าแบบลองทดสอบดูนะครับ ก็ อยากได้ทุนหรือว่าอยากไปไปต่อต่างประเทศอย่างเงี้ยอาจจะฟลุกด้วยก็เลยได้ได้ทุนไปครับ
พอเรียนจบเสร็จปุ๊บเอ๊ะมหาลัยเป็นยังไงครับช่วงช่วงช่วงมหาลัยของพี่
คือไปเรียนที่อเมริกาใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นนักเรียนทุน เอ เอฟ เอส กลับมาเนี่ยจะ entrance ไม่ทัน
อืม
นะครับพอ entrance ไม่ทันเนี่ยก็ทำให้เราเปลี่ยนแผนชีวิต คือเกิดมาเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยอยากจะเป็นทูต อยากเรียนรัฐศาสตร์การทูต แต่พอกลับมาจากอเมริกาปั๊บเนี่ยแต่ มันก็เลยไป entrance ไม่ทันเพราะว่าเขา
ครับ
entrance ไปเรียบร้อย
ใช่
แต่ทีนี้เป็นคนที่เสียดายเวลามาก คือจะไม่จะไม่ยอมเสียเวลาเปล่าไปปีหนึ่งเพื่อที่จะเสร็จแล้วน่าจะต้องไปเป็นรุ่นน้องของเพื่อนเนี่ย คือคิดว่าทำใจไม่ได้ ก็เลยไปสอบที่ เอ แบค มันก็เลยแบบเปลี่ยนแผนชีวิตอะจากที่จะเรียนรัฐศาสตร์การทูตก็เลยมาเรียนบริหารธุรกิจ
ครับ
นะครับ แล้วก็เรียนมาจนจบนะครับ
จนประสบความสำเร็จในด้านบริหารธุรกิจ เป็นหนึ่งใน ซี อี โอ ที่อายุน้อยที่สุด นะครับทำยังไงถึงถึงขึ้นเป็นระดับนั้นได้อย่างรวดเร็วอะครับ
จริงๆประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า
อืม
เอ่อ นายเขาก็เรียกไปที่ฮ่องกง
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย เอ่อ เขากำลังจะปิดบริษัท เพราะบริษัทเนี่ยเขาเปิดมาแล้วในเมืองไทยเนี่ยเจ็ดปี แล้วมันขาดทุน
ครับ
ตลอด เจ็ด ปีเลย เขาก็เลยบอกว่าเขาจะปิดแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเป็น ซี อี โอ เขาก็จะให้รันต่อไป
อืมอืม
ก็หมายถึงว่าให้ลองดูอะว่าจะสามารถที่จะกู้ เอ่อ อะไรนะฮะ ชีวิตนะฮะของ ขององค์กรนี้ได้ไหมนะครับ
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่า หนึ่ง ตอนนั้นเรายังเด็ก แต่ว่าเรามีความเป็นห่วงทีมงาน ว่าถ้าเกิดปิดไปเนี่ยนะครับ ตอนนั้นประมาณ สามสิบ คน
ครับ
แล้วเขาจะไปทำงานอะไรกันต่อ ก็เลยรับ
เห็นว่าพี่เคย ทำงานในระดับเสมียนด้วยเคยทำงานพิมพ์ดีดไปเริ่มมาจากตรงนั้นเลย
จริงๆอะทำมากกว่านั้นนะ เอ่อ เก็บขี้หมาก็ทำมาแล้วนะฮะ
นะครับ
คือ อา ทำทุกอย่างครับ เก็บขี้หมา เก็บใบไม้ กวาดถนน เป็นพนักงาน คือยิ่งแบบ เอ่อ เสมียนก็ทำนะครับ ไปเป็นพนักงานอย่าง เอ่อ เบอร์เกอร์คิงเงี้ย พนักงานที่แบบปิ้ง ปิ้งขนมปัง ทำอะไรต่างๆ
ทำไมถึงไปทำอย่างนั้นได้ครับ
อันเนี้ย เอ่อ โชคดีตอนที่ไปเป็นนักเรียน นักเรียนแลกเปลี่ยนไงครับ
ครับ
คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จาก เอ่อ การไปอยู่ที่เมืองนอกเนี่ย ที่อเมริกาเนี่ย ก็คือว่าเราจะต้องเป็นที่พึ่งของตัวเอง อันนั้นคนอเมริกันก็สอนกันอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพออยู่ที่ระดับมัธยมแล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่ เขาจะไม่ขอเงินพ่อแม่กันแล้วนะ ไม่ขอนะฮะแล้วพ่อแม่ก็จะไม่ให้เงิน
แล้วเขาอยู่ได้ยังไงครับ
เขาต้องทำอะไรบางอย่างที่จะได้อะไรบางอย่างเขาสอนให้คนแบบว่ารู้จักคุณค่าของชีวิตแล้วก็รู้จักคุณค่าของเงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยไปอยู่กับครอบครัวที่รวยนะรวยมากด้วยครอบครัวชาวยิว
ครับ
แต่ว่ากว่าที่เราจะได้เบี้ยเอ่อ allowance หรือว่าเบี้ยเลี้ยงเนี่ยอาทิตย์ละยี่สิบเหรียญนะฮะก็ต้องอย่างที่บอกฮะต้องเก็บขี้หมาต้องทำอะไรต่างๆนะครับจะได้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ก็ต้องทำงานแลกอะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆก็คือว่าเขาได้สอนเรื่องของเอ่อการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าอย่างมีประโยชน์นะครับเอ่อซึ่งผมคิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เมืองไทยน่าจะมาใช้
อืม อืม
คือเด็กที่เมืองนอกเนี่ยเรียนแค่บ่ายสองเด็กเด็กมาเอ่อเด็กมัธยมนะครับ
ครับ
บ่ายสองจบละไม่เรียนแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นต้องไปทำกิจกรรมอย่างอื่นละ ไปทำชมรมไปออกออกกำลังกาย ไปหารายได้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ผมก็เป็นคนที่แบบเหมือนกับว่านกที่บินออกจากกรงเลยนะฮะเพราะว่าอยู่เมืองไทยนี่คุณพ่อคุณแม่ให้เงินใช้ใช่ไหมครับไปอยู่เมืองนอกนี่อุ้ยกว่าจะได้ทีละเหรียญทีละเหรียญเนี่ยเราต้องไปทำอะไรก็เลยสนุกมากเลยโอ้รับจ็อบหมดทุกจ็อบนะฮะ แล้วอยู่มาวันดีคืนดีก็มีผู้บริหารจากอังกฤษเดินทางมาแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทนี้นะเราก็มองหน้าเขาแล้วก็เราก็งงบอก you เป็นใครอ่ะ you เคยมาเมืองไทยไหมเนี่ย you รู้ไหมว่าออฟฟิศเนี่ยมีพนักงานกี่คนมีชื่ออะไรบ้างเราทำอะไรกันเขาไม่รู้จักเลยครับแล้วเราก็ลาออกเลย เขา
ไม่งงทั้งวงการมาเลยนะครับ
ช็อกกันหมดเลยฮะช็อกก็เลยบริษัทนี้ปิดไปเลยฮะตอนนี้ไม่มีแล้วนะทั้งเอเชียปิดไปเลย
อืม